สวัสดีค่ะ โอ๊ย ตายละ สงสัยโทรศัพท์พัง คือ ถ้าโทรศัพท์ไม่พังก็ YouTube รวมหัวกับ TikTok กันเนี่ย ทำอะไรกับโทรศัพท์ คือมันมีเรื่องแปลกประหลาด แล้วเมื่อวานก็คอมพิวเตอร์เนี่ยอะ เปิดมาบางทีเปิดจอ มันไม่ใช่จอนี้อะ มันไม่ใช่จอปกติ เป็นจออะไรก็ไม่รู้อะ ทุกอย่างอะ โทรศัพท์มันก็ทำ ทำแน่เลย พวกมึงทำแน่เลย มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ ทำคือว่าทำผิดปกติ แล้วมึงก็ไม่ กูก็ไม่รู้แล้วมึงทำเพื่ออะไร พวกมึงทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ทำไปทำไมก็ไม่รู้ ทำไมอ่ะ กูชอบอ่ะ ชอบเล่นกับไฟเนี่ย พวกมึงกลัวแล้วเหรอ พวกมึงกลัวว่ากูจะไปแย่งคนจากพวกมึงมาแล้วเหรอ ไปแย่งกันที่แย่ง business owner เขาต้องการคน มันเป็นไปได้นะจากคนจนเป็นคนรวย แล้วคนรวยมาเป็นคนจน ทำไมพวกมึงกลัวที่จะ พวกมึงกลัว คือกลัวแล้วว่าจนแล้วใช่ไหม เนี่ย พวกแบบพนักงาน พวกลูกน้องอะไรใน YouTube หรือ TikTok พวกเนี้ย ทำไมกลัวกูจะแย่งออกมาทั้งหมดแล้วเหรอ แย่งมาอยู่ภายใต้ มาอยู่ทีมกูเนี่ย ทีมกูหมดเลย มาอยู่หมดเลย แล้วก็ทิ้งพวกมึงให้หมด เพราะว่ามาอยู่ที่นี่รวยทุกคน ยิ่งขึ้นตำแหน่งสูงก็รวย ทิ้งไปให้หมด มีแต่การที่ กูไม่รู้หรอกว่า การทำงาน การแบบว่า ของพวกมึงนี่ยังไง แล้วกูไม่กลัวด้วย กูไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละ มาทำร้ายกูแบบเนี้ย กูทดสอบแล้ว ไม่ต้องมาบอกว่ากูไม่สวย กูไม่น่ารัก แล้วก็ทำภาพไม่มองไม่เห็น ให้มองไม่เห็นความน่ารัก กูเอาแค่น่ารักพอ กูไปแล้ว TikTok คนอื่นกูเห็นแบบแสงสีปกติ YouTube ก็เหมือนกันแหละ คนอื่นออกมาก็คลิปปกติ แสงสีปกติ ให้กูแต่เดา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 อะ ให้กูแต่เดาแล้วกูคิดไปได้หลายทาง คิดไปได้หมด ส่วนมากก็จะคิดแง่ลบ คิดแง่ลบว่าพวกมึงไม่ใช่คนดี พวกมึงผิดปกติ พวกมึงนี่มีอาการบ้า มีอาการบ้าประสาทหลอนยิ่งกว่ากู พวกมึงควรจะพบจิตเวชบ้างได้แล้ว นะ กูก็แนะนำนะ ว่าไปลองปรึกษาจิตเวชบ้างได้แล้วนะ เผื่อว่าจะเป็นจริงๆ จะเป็นอาการอะไรสักอย่างทางจิตเวช มันไม่ใช่แค่ว่าซึมเศร้าหรือไบโพล่า มันมีหลายอย่าง ประสาทหลอนหรือว่า ปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย ก็ไปปรึกษาได้ นี่ก็ เพลงนี้ก็ร้องเพราะว่ามันไม่จบเพลงก็อันนี้ก็กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่จบเพลงมันเป็นเพราะอะไร memory มันไม่พอหรือว่าพวกมึงตัดหรือว่ายังไงไม่รู้ แล้วกูร้องอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะได้ผลไหม เสียงมันจะเป็นปกติแล้วมันจะครบเพลงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไม่กูก็ตามแก้ แก้เข้าไปอีก แก้ให้มันเป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบอีก ชื่อเพลงประติมากรรมน้ำแข็งของวง Baby Blue เริ่มต้นด้วยความงดงาม จนใครต่อใครอิจฉา เรยิบงามจับตา ยามที่ไฟกระทบลง ประติมากรรมชั้นดี แต่ทำขึ้นมาจากน้ำ ต่อให้สวยเลิศล้ำมันก็เพียงแค่ชั่วคราว ในที่สุดต้องละลายระเหิดระเหยไป ไม่มีความสวยอีกแล้ว ประติมากรรมน้ำแข็ง ไม่ต่างกับเธอกับฉัน ต้องจบลงอย่างนั้น เพราะทนฝืนไว้ไม่ไหว ประติมากรรมความรัก หากเกิดจากหัวใจ อุปสรรคแค่ไหนรักก็ช่วยผ่านไป แต่รักที่ไม่ใช่ <coughs> ตัวเหี้ยอะไรเข้าคอวะ <coughs> เอาใหม่ เริ่มต้นด้วยความงดงาม จนใครต่อใครอิจฉา ระยิบงามจับตา ยามที่ไฟกระทบลม ประติมากรรมชั้นดี แต่ทำขึ้นมาจากน้ำ ต่อให้สวยเลิศล้ำ มันก็เพียงแค่ชั่วคราว ในที่สุดต้องละลายระเหิดระเหยไป ไม่มีความสวยอีกแล้ว ประติมากรรมน้ำแข็ง ไม่ต่างเธอกับฉัน ต้องจบลงอย่างนั้น เพราะทนฝืนไว้ไม่ไหว ประติมากรรมความรัก หากเกิดจากหัวใจ อุปสรรคแค่ไหนรักก็ช่วยผ่านไป แต่รักที่ไม่ใช่ ยิ่งเริ่มต้นดีเท่าไร ต้องจบด้วยไรเท่านั้น โอ้ ยิ่งเริ่มต้นดีเท่าไร ต้องจบด้วยร้ายเท่านั้น ประติมากรรมน้ำแข็ง ไม่ต่างเธอกับฉัน ต้องจบลงอย่างนั้น เพราะทนฝืนไว้ไม่ไหว ประติมากรรมความรัก หากเกิดจากหัวใจ อุปสรรคแค่ไหนรักก็ช่วยให้ผ่านไป แต่รักที่ไม่ใช่ ยิ่งเริ่มต้นดีเท่าไร ต้องจบด้วยร้ายเท่านั้น พอแล้ว พูดหน่อย มันเกิดอะไรขึ้น มันผิดปกติแหละ วันอื่นมันปกติมาตลอดเนี่ย แล้วถึงขนาดที่เอาโทรศัพท์ไปให้น้องที่เทเลวิทดูเลยเหรอ เปิดกล้องมาอย่างเงี้ย ทำไมน้องถามทำไมมันเป็นแบบเนี้ย กล้องพี่สีมันผิดปกติเงี้ย มีเวลานะ วันนี้เปิดอยู่ด้วยเนี่ย เอาไปด้วยดีกว่า ถ้างั้นนะ เอาไปด้วย เอาโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ย ไปถามคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับอย่างนี้สิ เกี่ยวกับโทรศัพท์สิ เขาก็รู้อ่ะ เขาก็รู้ว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์มันมีอะไรบ้าง มี memory มีชาร์จ ฐานชาร์จมันเป็นยังไงบ้าง <coughs> รุ่นอะไรโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเอาไปเลยเนี่ยเอาไปเลย จะถามอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวถามเรื่องเดียวก่อนแล้วก็ไอเนี่ยไอที่ว่า โปรแกรม VSync ก็เหมือนกัน โปรแกรม VSync ก็ เสียงคนอื่นก็เพลงคนอื่นเขาร้องได้ยินเสียงอะ เสียงชัดแจ๋วเลย พอที่กูร้องทีนึง ให้กูฟังแต่ดนตรีอะ ให้กูฟังแต่ดนตรีแล้วไงไม่มีเสียงกูเลยเสียงเบามากเสียงเบาเสียงเบาไม่ได้ยินเลย คือจะให้กูฟังแต่ดนตรีเหรอ มันเป็นเพราะอะไรวะแต่ละอย่างแต่สิ่งหลายอย่างนะ คือกูคิดไม่ออกกับพวกมึงหรอกแต่ว่าแต่ถ้าใครที่คิดออกพอจะรู้บ้างนี่คือมันจะมีมันจะมีเหมือนกันที่ มันทำแบบว่า เริ่มที่จะแบบ ใกล้เคียงกับคนนี้เริ่มใกล้เคียงคนนี้เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนนู้น เริ่มใกล้เคียงคนนู้นเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือมันพยายามที่จะทำให้มันยุติธรรมอะแต่ว่า ไงอะ คือกูดูไม่ออกเนี่ยมึงทำแบบนี้ยุติธรรมกับใครวะเนี่ยแบบเนี้ย ความยุติธรรมมันไม่ใช่ง่ายๆ มันไม่ใช่บวกเลข2 บวก 2เป็น4มันไม่ใช่แบบนั้นมันง่ายใช่ไหม2 บวก 2มันก็ต้องเป็น4 2เท่ากับ2เท่ากันไหมเท่ากัน เอาไม้บรรทัดเอาอะไรมาวัด เอา ไม้บรรทัด เซนติเมตรมาวัดความยาวของ ดินสอ เอ้ยเดี๋ยว ความยาวของ อะไรวะที่มันจะต้องขายกันอยู่เนี่ย วัดความยาวของรองเท้า กี่เซนติเมตรความยาวรองเท้า4 เมตรคู่หนึ่งต้องคู่สองรองเท้าสอง รองเท้าเราใส่เท้าสองเท้ามันเท่ากันคนปกติอะถ้าไม่พิการก็เท่ากันเพราะฉะนั้นก็คือข้างหนึ่งยาวเท่ากับอีกข้างหนึ่งยาวเท่ากันนั่นคือยุติธรรม ใช้ วิชาคณิตศาสตร์เอา ไม้บรรทัดวัด แล้วทีนี้มันก็คือแฟร์เนี่ยแฟร์ แน่นอนนี่ยุติธรรมแน่นอนแต่ว่าความยุติธรรมของการที่ พวกมึงที่เอาแบบ คน เอาเพลง เนี่ยเอาอะไรวัด คนเอาอะไรวัด อารมณ์อย่างเงี้ยอารมณ์คน เอาอะไรวัด เอา คือ แล้วก็ไงอะความรวย ความรวยนี่ จะวัดเจียระไนต้องเจียระไนเลยนะ ความสวยความหล่อความทุเรศทุลังความ แต่ละอย่างความชิบหายไว้วอดความ ฝนตกกี่เม็ด ฝนตกตรงนี้กี่เม็ดตรงนู้นกี่เม็ดทำไมไม่เท่ากันวัดยังไงเอาอะไรมาวัด ให้มันแฟร์ ทำยังไงให้มันแฟร์ทำไงให้มันยุติธรรมกระทรวงความยุติธรรมจะทำยังไงให้มันยุติธรรม พวกคนธรรมดาที่ไม่ใช่ดารา ก็ชื่อก็บอกแล้วดารา ดาราก็มาจาก star อะไรปุ๊บ star แต่ละ ความสวยความหล่อคน ตามดารา มันจะยุติธรรมมันจะยุติธรรมได้ไงคนธรรมดา คนธรรมดาหน้าตาบ้านๆอยู่ภูธร จะไปสู้ขอคนที่อยู่แถว ย่านเขต จตุจักร ยานนาวาของ ทางกรุงเทพมหานคร ลาดพร้าวอะไรพวกนี้ได้ยังไง ความสูงได้ยังไงสูงไม่เท่า มันจะแฟร์ได้ยังไง แล้วก็ อะไร ที่ไอเนี่ยเท่ากัน ไม้ตากผ้าเท่ากัน เขาใช้วิธีการอะไรเท่ากันเขาใช้วิธีของคณิตศาสตร์เข้ามาเท่ากันไม้ตากผ้า อะไรที่มันไม่เท่ากันได้ ไม่เท่ากันทำให้ยุติธรรมได้ไง อะไรวะ อะไรที่มันวัดไม่ได้อะ มันจะยุติธรรมได้ยังไง ฮะ อ๋อฝนหยุดตกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปข้างนอกไปซื้อของ
ตัน
ฮะ
ไปแล้วนะฝนหยุดแล้วอะไม่ไปแล้ว
ก็เดี๋ยวไปแป๊บนึง
ไม่ไปเดี๋ยวแม่จะได้ไปมั่ง
ไปก่อนทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวแม่ชิงไป เดี๋ยวไปก่อนทั้งนั้นอ่ะขี้เกียจบ่นขี้เกียจด่าแล้วรำคาญ
อะไร
ไอ้น้อยยิงฮะ ไม่